สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะคะ ค่ะเราก็จะเล่นหนึ่งเกมนะคะ ก็คือหมดไฟเนาะ นะคะเราจะใช้ skin โคโน่นะคะ มันเป็นเกราะป้องกันเนาะ แล้วก็เราก็จะใช้ที่โดนยิงแล้วก็วิ่งเร็วไปด้วยนะคะ โคโน่นะคะ เราเหลืออีก4วันดังนั้นเราจะต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดกับการที่เราได้ กิจกรรมนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ต้องเติมเงินนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เราเติม ก็ไม่ใช่เดือนนี้ก็คือเดือนเราเติมบ่อย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กดเริ่มแล้วเนาะ นะคะ <coughs> อาจจะมีเสียงฝนรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะตอนนี้ฝนตกอยู่เนาะ อันนี้เข้าเกมมาแล้วนะคะ แล้วก็รอมันไปที่หน้าของ นี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะรอ ไปนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาที่หอนาฬิกานะคะเราได้ปืนนะคะ ปืนเป็น MP5 มันเป็นปืนรัวนะคะVSS นะคะ เอามาด้วยเนาะ เจอคนทุกคน เจอคน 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 โอ้โห ยิงไม่โดน นะหัวแตกไปที่ เซียนค่ะทุกคน เซียน ถ้าตานี้ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงแล้วนะ ทุกคน เราบอกเลย ตานี้ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น กรีด รอดูนะคะว่ามันจะมีคนมาอีกไหม มันต้องมีคนมาแหละใช่ไหม อันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์มไปทุกคน แล้วก็ต้องหากระสุนด้วยนะคะ สำหรับปืนที่เรามีตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น VSS นะคะ กับ MP5 นะคะ MP5
ตอนนี้นะคะเราก็เจอ
VSS มันจะยิงเบามากนะคะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนนะคะ
นี่ไงคนทุกคน
ยิงยิงยิง ยิงโอ๊ยจะเสีย จะตายแล้วใช้เกราะป้องกันแล้วก็อัดตัวมัน อัดตัวมันมันตายแล้ว มันตายแล้วนะคะ พันยาก่อนเนาะเพราะเราจะตาย โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปตรง ที่เราเจอคนอีกคนหนึ่งเลยเนาะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็เหมือนจะเจอคนนะทุกคนเนี่ยโดนยิง โดนยิงนก ตอนนี้นะคะเราก็เอาขนนกออกมาใช้ก็คือเกราะป้องกัน แล้วก็วางไอโวเอ้ยมันปาระเบิดมา ทุกคนมันแฟนเป็นยากนะจะตาย ไอวอจาก7ลูกเหลือ2ลูกแล้วตอนนี้ ทุกคนมันมีคนรับมันมีคน ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วพันยาไหมพันยา ฮะทุกคนตอนนี้พันยาเอ้ยทุกคนมันเหมือนจะปาระเบิดมา ไปแล้วทุกคนตอนนี้ไอวอหมดแล้วจะ7หมดไป7ลูกแล้วทุกคน ใช้ไอวอได้เปลืองมาก ทุกคนมันอยู่ตรงไอวอสีแดงๆอันนั้นอะแล้วก็ปาระเบิดไป ลูกที่1ถึงไหมไม่ถึง อีกลูกหนึ่งละกันลูกที่2ไม่ถึง ตอนนี้ก็เลือกที่จะวิ่งหนีมานะคะ เอ๊ะทุกคนเราอ้อมดีปะ ไม่ดีแหละไปแหละ มันจะมีคนอยู่ข้างบนปะ ไม่รู้ดิ ไปละไปละไปละหนีหนีหนี มันตึงมันตึง อ่านยาซื้อของ ขอเอ้ยซื้อซองควงทุกคนปืนโปรดมากแล้วก็ซื้อเอวอ แล้วก็ซื้อหมวกโอเค ซื้อหมวกที่มีอยู่แล้วโง่ ทุกคนแล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็นไอวอด้วยนะ <laughs> น่าจะซื้อไอวอแล้วแล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็นไอวอ นะทุกคน ตอนนี้เหลือ9คนนะคะแค่9คนเท่านั้น แล้วว่าเรามีโอกาสชนะสูงนะ ถ้าทุกคนเรามีไอวอ6ลูกละจาก ตอนแรก7ลูกใช้หมดไปแล้ว0ใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ซื้อใหม่ก็เป็น6รู้สึกว่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดเจอคนหนึ่งคนก็คือสามารถใช้ไอวอหมดได้เลยนะเนี่ย มีคนไหมทุกคนมีคนไหม มีคนหรือไหม โดนมาโดนมาโดนโดนมา โดนมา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  ขออนุญาตยิงโดนทิ้งนะครับ อยากยิงโดนทิ้งแต่ช่างกันจะตัดไปตรงที่เอ้ยทุกคนมีคนในโดน ทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเจอคนเลยนะคะ คนตอนนี้นะคะเราก็เห็นคนตรงต้นไม้ข้างหน้าแล้วเนาะ
คนเห็นไหมมันมีคนวิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะนะทุกคน
เมื่อกี้คือเรายิงไปแล้ว
ยิงไม่โดนจังหวะนี้
มันน่าจะเหลือเลือดประมาณ 150 กว่า
ทุกคนโดนไป 60 อ่ะไม่โดน
ถ้าเกิดมันเลือดเหลือน้อยก็นะทุกคนหัวแตก
ไม่ยิงอะไร มันเล่ น snipe แน่ทุกคน
รู้สึก professional มาก
มันต้องเล่น snipe แน่ๆ
ตอนนี้เหลือ 5คนสุดท้ายนะคะอะไรที่แบบ
คนการยิงหัวมันเป็น ยังไงก็ top 5
ที่แบบคนปกติเขาฝึกยากหรือเปล่าไม่รู้เป็นหมดทั่วไปนะมันไม่ใช่หมด
แค่เราได้มันเป็นแต่ว่าคนยิงหัวจะเจ็บ
แต่กว่าเรา
ทุกคน
ก็คือแบบ
จะตายจะตายจะตาย
พันกว่าคนได้มั้งนะ นะคะซึ่งเราก็เป็นส่วนน้อยเนาะที่ยิงหัวได้ ไม่ใช่ส่วนน้อยนะคะเป็น
จะตายแล้วยิง
คนในเกมส่วนมากเนี่ยเขา
ไม่เจ็บมากเลย
แบบ ใครยิงหัวมันแม่นที่ว่าเก่งแต่ของเรายังไม่เก่งนะคะ
ยิงมันเลย
เดี๋ยวเราตัดคลิปแล้วก็ฟัง เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอคนอีกคนหนึ่งเลยละกัน อ่ะเล็งเล็งเล็ง
ทุกคนร้องจะตายแล้วเลย มันได้ยังไง
อัดตัวจังหวะที่คืออัดตัว จังหวะนี้เจาะไอวอลแล้วนะ เจาะไอวอลยิงสุดๆแล้ว อ่ะเจาะไว้นี่นี่ไม่เจาะ นะเฮ้ยกี่เห็นคนวิ่งกันหลบอยู่ที่หิน นะทุกคนดูดิ ทุกคนนั้นโดนยิงตาย ทุกคนมันโดนยิงตายแล้วก็ ไปเก็บศพมันดีไหมไปไม่ไปไปไม่ไป ไปดีกว่าทุกคน เก็บ ทุกคนอะไรเอวด้วย ทุกคน เกือบตาย เกือบตายทุกคน เหลือ3คนสุดท้ายถ้าเราฆ่าคนเดียวมันจะเหลือ เรา ถ้าเราฆ่าคนนี้ได้แล้วทุกคน เจอไอ้ว่าเราเนี่ย โอ้โห คนมาได้สนาม ทุกคนเหลือ2คนสุดท้ายเราก็อีกคนหนึ่งดังนั้นมาดูกัน นั่นทุกคนเจอแล้ว จุดจุด อัดตัวทุกคนตอนนี้มันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายแล้วทุกคน แล้วทุกคนจะตาย เลือดเหลือ75ทุกคน ได้ที่หนึ่งทุกคนได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งไปแล้วนะบ๊ายบาย